สวัสดีค่ะ ช่องสาวเมืองสิงห์ค่ะ วันนี้สาวเมืองสิงห์จะพามาทำคะน้าหมูสับนะคะ ผัดคะน้าหมูสับ ขั้นตอนก็มีตำพริกกับกระเทียม แล้วก็มีหมูสับนะคะ แล้วก็มีคะน้าหวานของเรานะคะ แล้วเราก็เตรียมที่จะผัดนะคะ เตรียมที่จะผัดตำพริกพอหยาบนะคะ ตำพริกพอหยาบหยาบ หั่นคะน้าตามแบบที่เราชอบเลยนะคะ หั่นคะน้าตามแบบที่เราชอบ เดี๋ยวเราก็มาเตรียม เตรียมผัดกันนะคะ ผัดพริกกับกระเทียมให้หอมก่อนนะคะ ผัดพริกกับกระเทียมให้หอมก่อน ผัดไปเรื่อยๆ จนพริกกับกระเทียมหอมได้ที่แล้วเราก็เตรียมที่จะใส่หมูสับลงไปนะคะ ใส่หมูสับลงไปผัดพริกหอมแล้วนะคะ เริ่มหอมแล้วนะคะ เหลืองหอม หอมฟุ้งไปทั่วครัวเลยนะคะขนาดนี้ใส่หมูสับลงไปแล้วนะคะ ใส่หมูสับ ใส่เครื่องปรุงลงไปเลยนะคะ ใส่น้ำมันหอยลงไปด้วยเลยนะคะ ใส่น้ำมันหอย ใส่เครื่องปรุงลงไปเลยนะคะ แล้วเราก็ทำการผัดไปเรื่อยๆนะคะ ผัดไปเรื่อยๆ ผัดจนกว่าหมูจะสุกนะคะ ได้ที่แล้วเราก็จะใส่ผัดไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเราก็ใส่เครื่องปรุงนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่เครื่องปรุงกันนะคะ ใส่เครื่องปรุงให้เรียบร้อย แล้วเราก็จะเอาคะน้าลงไปนะคะ เอาคะน้าลงไปผัด ผัดให้เข้ากันนะคะ ค่อยๆผัดไปเรื่อยๆนะคะ ผัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ปรุงเครื่องเรียบร้อยแล้วก็ผัดให้แห้งนะคะ ผัดพอแห้งๆ พร้อมเสิร์ฟกันแล้วนะคะ ตักข้าวสวยร้อนๆมารอเลยนะคะ ทุกท่าน น่าทานไหมคะ เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ใครยังไม่ได้ทานข้าว ตักข้าวสวยร้อนๆมาทานข้าวกับสาวเมืองสิงห์นะคะ